สวัสดีครับ พวกเรากับครอบครัวตัวต่อ
ตัวต่อ
ผมพ่อต้อมครับ และคุณ
ติวเตอร์ครับ
น้องติวเตอร์นะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างครับติวเตอร์ทริปนี้เราไปเที่ยวกันไปที่ไหนมาบ้างครับลูก
ไป ไปโรงแรม
ไปโรงแรมอ่าเอ๊ะวันก่อนเนี่ยเรายังอยู่ที่พังงาใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
พังงาเราไปพักที่นั่นหนึ่งคืนนะครับ พังงาเราพักที่โรงแรม เขาหลักบีชรีสอร์ทนะครับ อืม แล้วก็ขับรถมาที่ตรังนะครับ ขับรถมาที่ตรัง เป็นไงบ้างตอนที่ขับรถมาที่ตรังเนี่ย มันมีผ่านอะไรบ้างครับ
ผ่านรถไฟ
ผ่านรถไฟเฮ้ยพอจำได้ มันมีตอนที่ทางเราขับรถมาจากเขาหลักอะเขาหลักพังงา มันต้องผ่านเขาอะไรนะ
เขานางหงส์
เขานางหงส์โอ้ยจะบอกว่า เป็นเขาที่คุณพ่อเคยไปมาแล้วใช่ไหมเมื่อปีที่แล้ว
ใช่
แล้วก็เขาเนี้ยเป็นเขาที่ทุกคนเนี่ยนะครับเอ่อน่ากลัวมากนะครับ เมื่อปีที่แล้วคุณพ่อจำได้ว่าอ่าทุกคนหลับหมดเลย คุณพ่อขับรถคนเดียว และปีนี้อีกเราก็มาอีก เราก็ผ่านเขานางหงส์อีก เป็นไงเส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ
น่ากลัว
น่ากลัวเป็นไงโค้งไหม
โค้ง
โค้งเยอะ แล้ว
ใช่
แล้วทำไมติวเตอร์อ่ะเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกที่จะมาทางนี้อ่ะ
เพราะว่าวิวมันสวย
เพราะว่าวิวมันสวยใช่ไหม
ใช่
แล้วมันสวยจริงไหมลูก
จริงครับ
โอ้เยี่ยมเลยเออพอลงจากเขานางหงส์ปาปั๊บเราก็มาแวะล้างรถนิดนึงเนาะอืม โอ้ตรงนั้นก็มีร้านบริการล้างรถพอดีเลยนะครับ หลังจากนั้นเป็นไงบ้างครับลูก เราก็ขับรถตรงเข้ามาที่
ตรัง
ตรังนะครับ โอ้เยี่ยมมากติวเตอร์จำได้แม่นเลยฝนตกไหมระหว่างทางอะ
อืม ฝนตกนิดหน่อย
ฝนตกนิดหน่อย เออ จริงด้วย โอ้ก็กลับมาถึงตรังประมาณสักหกโมงเย็นนะครับผม แล้วก็เข้าโรงแรม ชื่อโรงแรมอะไรนะ
โรงแรม เอ่อ
ธรรมรินท
เอ่อ รีสอร์ท
นาอ่า เป็นโรงแรมเก่าแก่ คุณพ่อกับคุณแม่ก็เคยมาพักละครั้งหนึ่ง แต่ว่าเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็มาหาลุงหวัน มาเที่ยวมาพักผ่อน ตอนที่หนูยังไม่ได้เกิดเลยนะ โรงแรมเนี่ยคุณพ่อมาเนี่ยนะครับ คุณพ่อก็มาเที่ยวกับคุณแม่ แล้วก็นอนที่โรงแรมนี้หนึ่งคืนนะครับ และรุ่งเช้านะครับ ก็คือวันนี้เองนะครับ เราก็นั่งเรือจากท่าเรืออะไรนะ
เรือ
พูดยากจังเลย ควน
ควัน
ตุงกู
ควันตุงกู
อ่าท่าเรือควนตุงกู คุณพ่อก็ขับรถมาจอดที่นี่นะครับ
อืม
เขาก็มีบริการอะไรครับ บริการรับฝากรถด้วยคุณพ่อก็ไปจอดมาเสร็จเรียบร้อย
ใช่
เห็นพ่อเห็นรถจอดหลายสิบคันเลย เป็นบ้านคนแล้วก็เขาก็มาจอดกันที่ ที่ที่บ้านของคนที่ให้บริการเสียค่าจอดไปหนึ่งร้อยนะครับ ผมก็ไม่แพงครับ ผมไปดูละก็เป็นสถานที่ที่มีรถหลายคนจอดอยู่เยอะแยะมากมาย ก็เป็นรถของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางมาจาก อ่าส่วนมากก็เห็นมีป้ายกรุงเทพก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็เรามาถึงท่าเรือควนตุ้งกูนะครับ
ใช่
เราก็นั่งเรือข้ามมาเกาะกระดานนะครับ เราไปแวะตรงไหนบ้าง ตอนที่นั่งเรือข้ามมา
ไปแวะตรงเอ่อถ้ำมรกต
โอ้โหถ้ำมรกตเป็นยังไงบ้าง ตรงนั้นเนี่ยเราต้องว่ายน้ำเข้าไปใช่ไหม
ใช่
อ่าเป็นยังไงอีกเล่าให้พ่อฟังหน่อยครับ
ต้องว่ายเข้าไปแล้วข้างในมันมืดมากน่ากลัว
น่ากลัวเออแล้วหนูหนูสามารถไปผ่านไปได้ไหม
ผ่านไปได้
เออแล้วเป็นยังไงบ้างไอตอนตอนเข้าไปข้างในตอนมืดมืดหนูหนูหนูเป็นยังไงหนูว่ายได้ไหม
ว่ายได้
เอ
ใส่ชูชีพ
อ มีชูชีพใช่ไหม
ใช่
เออเยี่ยมมากเลยเฮ้ยแล้วแล้วพอไปถึงข้างในแล้วหนูรู้สึกยังไง
สวยมากมันมีภูเขาด้วย
มันมีภูเขาด้วยเหรอ
ใช่
โอ้แล้วแล้วแล้วพอไปถึงข้างในถ้ำมรกตแล้วรู้สึกเป็นยังไง รู้สึกดีไหม
รู้สึกดี
สวยงามไหมครับลูก
สวยงามครับ
โอ้แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปครอบครัวกันกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ อืม เยี่ยมมากเลยอ่าฮะเนาะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันต่อนะครับ ว่าหลังจากที่ออกจากถ้ำมรกตแล้วเนี่ยนะครับ เราไปทำกิจกิจกรรมอะไรกันต่อเนาะเดี๋ยวอ่า อี พี หน้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเชิญนะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์ในการดำน้ำอีกท่านหนึ่งครับ เป็นสมาชิกในครอบครัวของเราครับ ก็คือพี่ไตเติ้ลมาร่วมอยู่ในเฟรมนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับใน อี พี ถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับไตเติ้ลครับสวัสดีครับนาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย